บันได 4 ขั้น เป็นบันไดที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ เพื่อแก้ปัญหานักเรียนอ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังก็เป็นตอนที่ 3 นะครับ ที่อยากจะนำเสนอในส่วนของปัญหาซึ่งเกิดขึ้นที่โรงเรียนทุกโรงเรียนแหละครับ ก็คือปัญหาของนักเรียนที่ยังอ่านไม่คล่อง ยังเขียนไม่คล่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชั้นป.1 ป.2 ป.3 หรือบางโรงเรียนเนี่ยมีครบทุกชั้น หรืออาจจะลามไปถึงชั้นมัธยมด้วยเช่นเดียวกัน นวัตกรรมของการแก้ปัญหานักเรียนอ่านไม่คล่อง อ่านไม่ออกของท่านอาจารย์ศิวกานต์ ปทุมสูติเนี่ยเป็นนวัตกรรมของการแก้ปัญหาซึ่งได้นำมาใช้ที่โรงเรียนอนุบาลสงขลาและก็ประสบความสำเร็จไปแล้ว ผมก็อยากจะนำเสนอเผื่อว่ามีท่านผู้บริหารโรงเรียนท่านใดที่สนใจ อยากจะนำเอาวิธีการในการแก้ปัญหานักเรียนที่อ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่องเนี่ยไปใช้ทดลองดูสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรเราลองทดลองดูก่อน ตอนที่2เนี่ยผมมาค้างอยู่ที่บันได 4 ขั้น ทบทวนนิดนึงครับ บันได 4 ขั้นเนี่ยขั้นที่ 1 ก็คือคุณครูเนี่ยนำฝึกอ่านออกเสียงแจกลูกสะกดคำและก็ผันเสียง 30 นาที คือเด็กที่อยู่ในโครงการเนี่ยเราจะใช้เวลาวันละประมาณวันละ 1 ชั่วโมงนั้นคุณครูซึ่งเป็นคุณครูอาสาที่อยากจะแก้ปัญหานักเรียน ซึ่งอ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่องเนี่ยก็ต้องวางแผนครับว่าอันดับแรกก็คือนำฝึกในการอ่านแจกลูกสะกดคำและก็ผันเสียงครึ่งชั่วโมง และก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะนำฝึกอ่านคำและก็อ่านเรื่องอีก 10 นาที แล้วต่อไปก็เป็นการฝึกคัดคำหรือคัดลายมือจากคำที่อ่าน บันไดขั้นที่ 4 สุดท้ายก็คือฝึกทดสอบเขียนตามคำบอกจากคำที่ได้ฝึกอ่านแล้วยัน 4 ขั้นตอนนี้แหละครับคือบันได 4 ขั้นของท่านศิวกานต์ ปทุมสูติแต่ทั้งนี้เนี่ยต้องเน้นย้ำเลยครับว่ากระบวนการแจกลูกสะกดคำและผันเสียงเป็นสำคัญ เช่น ตะปูให้เปล่งเสียงอ่านแจกลูกว่าตออะตะปออูปู ตะปู หรือแม่เนี่ยให้เปล่งเสียงอ่านแจกลูกว่ามอแอแม แม่เอกแม่ หรือคำว่าบ้านเนี่ย ให้เปล่งเสียงอ่านแจกลูกว่า บออานอบาน บานโทบ้าน ต้องแจกลูกและอ่านออกเสียงอย่างนี้นะครับ ซึ่งสาระสำคัญของเนื้อหาและขั้นตอน ในการที่จะฝึกนักเรียนให้อ่านออกเขียนได้เนี่ย เราสามารถที่จะกำหนดเป็นรายเดือนครับ เดือนแรกเนี่ยอ่านแจกลูกแม่กอกาและผันเสียง 20 ชั่วโมง เดือนที่ 2 อ่านเขียนแจกลูกสะกดคำแม่กง กล กลม เกย เกิล และผันเสียงอีก 25 ชั่วโมง พอเดือนที่ 3 เนี่ย อ่านเขียนแจกลูกสะกดคำ แม่กก กด กบ และก็ย้อนบูรณาการกับตัวสะกดคำเป็นในสระที่เพิ่มเข้ามา และผันเสียงอีก 20 ชั่วโมง เดือนที่ 4 อ่านเขียนแจกลูกสะกดคำซึ่งลดรูปคำสระเปลี่ยนรูปคำควบกล้ำ คำอักษรนำและผันเสียงอีก 20 ชั่วโมง ถ้าเราสรุปปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาและอุปสรรคที่สำคัญในการที่จะแก้ปัญหานักเรียนอ่านไม่คล่องหรืออ่านไม่ออกเนี่ยก็คือ ครูเนี่ยสอนไม่ครบตามเวลาที่กำหนด มักมีเหตุผล เช่นโรงเรียนมักจะเสียเวลาไปกับการทำกิจกรรมอื่นๆแข่งกีฬาบ้างลูกเสือบ้างกิจกรรมต้องออกไปทัศนศึกษาบ้างนะซึ่งตรงนี้มันจะส่งผลกระทบต่อการแก้ปัญหาซึ่งมันต้องทำกันอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญที่สุดก็คือผู้บริหารโรงเรียนมักไม่ให้ไฟเขียวเมื่อเวลาปฏิบัติการมาฝึกอ่านออกเสียงของนักเรียนกับครูอาสาซึ่งถ้าผู้อำนวยการโรงเรียนไม่ได้ให้ความร่วมมือเหมือนกับที่ผมนำเสนอไว้เมื่อตอนที่ 2 แล้วเนี่ย โอกาสที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกทักษะต่างๆมันก็จะไม่ครบกระบวนการ เมื่อไม่ครบกระบวนการแล้วเด็กก็ไม่สามารถที่จะ อ่านคล่องและก็อ่านออกได้ตามเวลาที่เรากำหนด ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่พบก็คือ เราไม่เชื่อในวิธีปฏิบัติที่เรากำลังทำอยู่ ก็หมายถึงว่า เราไม่เชื่อว่าวิธีการแก้ปัญหาโดยใช้บันได 4 ขั้นเนี่ยมันจะสามารถแก้ปัญหาเด็กให้อ่านออก และก็อ่านคล่องเขียนคล่องได้ เราไปยึดถือแนวทางของต่างประเทศเข้ามาใช้ เราไปเลียนแบบวิธีการต่างๆในการฝึกอ่าน ในภาษาอังกฤษก็มีอ่านเป็นคำ ก็เลยทำให้เด็กเนี่ยอ่านได้เฉพาะคำซึ่งได้อ่านเท่านั้นแต่พอเป็นคำอื่นซึ่งต่างจากคำที่อ่านเนี่ยเด็กก็ไม่สามารถที่จะแจกลูกหรือสะกดคำเหล่านั้นได้ กลายเป็นเหมือนนกแก้วนกขุนทองซึ่งจำเฉพาะในคำที่สอนแต่พอมันเปลี่ยนคำไป ก็ไม่สามารถที่จะอ่านออกได้อีก ต่อไปผมจะนำเสนอในส่วนของโครงการในการแก้ปัญหา ซึ่งท่านศิวการได้นำเสนอไว้ว่าเราต้องทำอย่างน้อย 2 โครงการ โครงการที่ 1 ก็คือโครงการป้องกันปัญหา โครงการนี้เนี่ยจะต้องจัดทำอย่างจริงจัง และถูกต้องเพื่อป้องกันปัญหาแบบยั่งยืนกับชั้นอนุบาลและชั้นป.1 ซึ่งสามารถที่จะทำกิจกรรมได้ดังต่อไปนี้นะครับ ชั้นอนุบาลเราจะต้องจัดกิจกรรมการสอนด้านการเตรียมความพร้อม ด้านทักษะให้เด็กชั้นอนุบาลให้พร้อมเปล่งคำและเปล่งเสียงพูดชัดเจนทุกเสียงอักขระในถ้อยคำต่างๆ ไม่น้อยกว่า 5,000 คำ เปล่งเสียงท่องอาขยานร้องเพลง และพูดสื่อสารโต้ตอบได้ชัดเจน ตามเสียงอักขระและเสียงคำควบกล้ำ ฟังนิทานเรื่องเล่าและพูดตอบได้ชัดเจน ตามเสียงอักขระและเสียงคำควบกล้ำ เปล่งเสียงท่องพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูก และสระทั้ง 32 สระได้ถูกฐานเสียงจนเกิดทักษะจดจำได้ มีพัฒนาการทางด้านการจับดินสอ ปรับระยะสายตา เขียนลีลามือต่างๆ รวมถึงการวาดรูปอย่างมีทักษะสมบูรณ์ก่อนที่จะนำไปสู่การให้นักเรียนเนี่ยเขียนตัวอักษร สามารถที่จะเขียนพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูก สระทั้ง 32 สระ วรรณยุกต์ทั้ง 4 รูปและตัวเลขเลข 0 ถึงเลข 9 ได้ การฝึกทักษะด้านภาษาเพียงเท่านี้ให้ได้อย่างครบถ้วนแท้จริงเนี่ยไม่ต้องฝึกอ่านและเขียนคำแต่อย่างใด เพราะว่าอนุบาลเลื่อนขึ้นไปเรียนในชั้นป.1 เนี่ยครูป.1 ก็จะนำฝึกอ่านเขียนตามลำดับทักษะเอง การฝึกอ่านเขียนก่อนวัยอันสมควรเนี่ยจะเป็นโทษแก่เด็กมากกว่าจะเป็นผลดี ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะส่งผลให้คุณครูอนุบาลเนี่ยไม่มีเวลาในการเตรียมฝึกทักษะกล้ามเนื้อมือหรือความพร้อมต่างๆ ที่จะนำไปใช้ในการเรียนชั้นป.1 ด้วย นี่คือสิ่งที่จะต้องเตรียมในระดับชั้นอนุบาล ต่อไปก็จะเป็นการจัดการเรียนการสอนเตรียมนักเรียนชั้นป.1 เพื่อการอ่านออกเขียนได้ ให้ครูป.1 เนี่ยเขียนชาร์ตประกอบการสอนและสอนตามเนื้อหาและแบบฝึกอย่างครบถ้วน เช่นเดียวกับที่ครูอาสานำไปสอนเช่นเดียวกัน โดยให้สอนวันละ 2 ชั่วโมง เช้า 1 ชั่วโมง และบ่าย 1 ชั่วโมง และสอนตลอดปีการศึกษา เท่ากับว่าการสอนเนี่ยเป็นเวลา 4 เท่าของครูอาสานั่นเอง จึงจะมั่นใจได้ว่า 100% นักเรียนชั้นป.1 ของเราทุกคนจะขึ้นชั้นป.2 ด้วยความมีทักษะในการอ่านออกเขียนได้อย่างแท้จริง คือทั้งคุณครูประจำชั้นและคุณครูอาสาต้องสอนเหมือนกัน คุณครูอาสาเนี่ยจะมีเวลาสอนเพียงวันละ1ชั่วโมง แยกนักเรียนออกไปต่างหาก พอนักเรียนกลับมายังในห้องเนี่ยคุณครูประจำชั้นที่สอนภาษาไทยในชั้นป.1 เนี่ยก็จะต้องสอนอย่างน้อยวันละ2ชั่วโมง ก็คือสอนในช่วงเช้า1ชั่วโมง สอนในช่วงบ่าย1ชั่วโมง สอนด้วยวิธีการเดียวกันกับที่ครูอาสาสอน ก็คือต้องร่วมมือกันเป็นพลังในการที่จะแก้ปัญหา คือการทำซ้ำๆๆๆๆนั่นเอง
ก็เพราะว่าครูก้อยจะเริ่มต้นสอนตามเนื้อหาและแบบฝึกหัดในหนังสือเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ง่ายนิดเดียวเล่มนี้ของครูการไปตามลำดับเลย และที่สำคัญก็คือว่าครูก้อยจะสอนโดยใช้วิธีบันได4ขั้น บันได4ขั้นคืออะไร บันได4ขั้นซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการสอนและนำพาให้เด็กอ่านออกเขียนได้อย่างยั่งยืน นั่นก็คือขั้นที่1แจกลูกให้ผูกจำขั้นที่2อ่านคำย้ำวิถี ขั้นที่3คัดลายมือซ้ำอีกที และขั้นที่4เขียนคำบอกทุกชั่วโมง บันได4ขั้นนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ที่จะนำพาให้เด็กๆนั้นสามารถอ่านออกเขียนได้อย่างยั่งยืน เดี๋ยวครูก้อยจะเริ่มต้นสาธิตตามแนวทางบันได4ขั้นเลยนะคะ มาตามดูกันนะคะ ขั้นแรกนะคะ บันไดขั้นที่1แจกลูกให้ผูกจำ เดี๋ยวครูก้อยจะสาธิตให้ดูนะคะว่าทำอย่างไร ก่อนอื่นเลย เราจะต้องให้เด็กๆเรียนรู้พยัญชนะก่อนและสระตามมา เริ่มต้นก่อนเลย อักษรกลางค่ะ ก ทบทวนรอบที่2ค่ะ ก จ จ ด ด ต ต บ บ ป ป อ อ ตัวละ2รอบนะคะ ยังไม่พอค่ะ ครูก้อยขอรอบที่3ค่ะ ก จ ด ต บ ป อ แล้วคุณครูควรจะให้เด็กๆได้อ่านเองเพื่อคุณครูจะได้เช็คนะคะว่าเด็กอ่านได้หรือไม่ โดยให้เด็กทบทวนด้วยตัวเองค่ะ ครูไม่อ่านนำแล้วเป็นรอบที่4นะคะ เมื่อพยัญชนะแม่นยำแล้วต่อมามาดูที่สระกันเลยค่ะ สระอะ อะ สระอา อา สระอิ อิ สระอี อี สระอุ อุ สระอู อู เสียงยาวนะคะ ต่อไปค่ะทวนรอบที่3ค่ะ อะ อา อิ อี อุ อู และให้เด็กๆทวนเองอีกหนึ่งรอบเป็น4รอบนะคะ สระวันนี้ ในชาร์ตจะมีทั้งหมด6สระนะคะ แต่ วันนี้ในคลิปนี้ครูก้อยจะเน้นย้ำสาธิตเฉพาะสระอะเท่านั้น เริ่มเลยนะคะ กะ กออะ กะ รอบสองนะคะ กะ กออะกะ ตัวต่อไปค่ะ จะ จออะจะ รอบที่สองนะคะ จะ จออะจะ ดะ ดออะดะ รอบที่สองค่ะ ดะ ดออะดะ ตะ ตออะตะ รอบที่สองนะคะ ตะ ตออะตะ บะ บออะบะ บะ บออะบะ ปะ ปออะปะ ปะ ปออะปะ ตัวสุดท้ายค่ะ อะ ออะอะ ทวนรอบสองนะคะ อะ ออะอะ แล้วจากนั้นครูก็จะสาธิตรอบที่3ทบทวนค่ะ รอบที่3กะ กออะกะ จะ จออะจะ ดะ ดออะดะ ตะ ตออะตะ บะ บออะบะ ปะ ปออะปะ อะ ออะอะ พอหรือยังคะรอบที่3ยังไม่พอค่ะ คุณครูอย่าลืมให้เด็กๆอ่านเองเป็นรอบที่4ด้วยนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆทวนสระอะค่ะ นี่คือบันไดขั้นที่1แจกลูกให้ผูกจำ ต่อไปค่ะ บันไดขั้นที่2อ่านคำย้ำวิถี อ่านคำคืออ่านคำตรงไหน มาดูท้ายชาร์ตค่ะในกรอบสีเหลืองนี้นะคะ วันนี้เมื่อสักครู่เราเรียนเฉพาะอักษรกลางสระอะใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะนำพาเด็กๆอ่านเป็นคำเฉพาะในอักษรกลางสระอะก่อนเท่านั้น อย่าเพิ่งไปแตะต้องสระอานะคะ เพราะเด็กยังไม่ได้เรียนสระอา เอาแค่สระอาก่อน แต่ถ้าเด็กสามารถเรียนรู้ได้เร็ว คุณครูอาจจะเติมสระอาให้เขาไปหมดทั้งชาร์ตนี้เลยก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณครูแล้วเราก็ปรับไปตามศักยภาพนะคะ และเหตุปัจจัยที่เด็กๆจะสามารถเรียนรู้กับคุณครูได้ เริ่มเลยนะคะ กะ ทวนรอบสองค่ะ กะ จะ จะ ดะ ดะ ตะ ตะ บะ บะ ปะ ปะ อะ อะ ต่อไปครูก็จะทวนรอบที่3นะคะ กะ จะ ดะ ตะ บะ ปะ อะ จากนั้นรอบที่4อย่าลืมให้เด็กๆอ่านเองให้คุณครูฟังอีกนะคะ ต่อไปจะเป็นคำสองพยางค์นะคะ เริ่มยาวขึ้นแล้วนะคะ กะ ปะ รอบสองค่ะ กะ ปะ กะ ดะ รอบที่สองนะคะ กะ ดะ จะ ปะ จะ ปะ จะ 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 ครูก้อยจะทบทวนรอบที่3ค่ะ กะ ปะ กะ ดะ จะ ปะ จะ จะ และรอบที่4ใครอ่านคะ นักเรียนอ่านนะคะ คุณครูอย่าลืม นี่คือบันไดขั้นที่2นะคะ อ่านคำย้ำวิถี และขั้นที่3ก็คือคัดลายมือซ้ำอีกที คัดลายมือให้เด็กๆคัดตรงไหนคะ นี่ค่ะ อ่านเป็นคำตรงไหนก็คัดตรงนั้น ก็คือคัดอักษรกลางสระอะนะคะ ยังไม่ต้องคัดคำสระอานะคะ แม้ว่าในชาร์ตจะมีอยู่ก็ตามนะคะ แต่คุณครูอย่าเพิ่งให้เด็กๆเด็กคัดตัวแจกลูกนะคะ เพราะถ้าเด็กคัดตัวแจกลูกใน1ชั่วโมงไม่ทันแน่นอนค่ะ และที่สำคัญเด็กจะเบื่อด้วยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันคุณครูก็ต้องคอยเดินดูเด็กด้วยนะคะ ว่าขณะที่เด็กๆนั้นเขาคัดลายมือ เขามีการสะกดหรือไม่ เพราะเด็กบางคนนั้น เขียนจากความจำหรือก้มๆเงยๆเขียนดูทีละตัว อย่างนี้เด็กจะไม่เกิดทักษะนะคะ คุณครูจึงต้องคอยเดินดูเด็กๆด้วย นี่คือบันไดขั้นที่3คัดลายมือซ้ำอีกที ส่วนขั้นที่4คือขั้นสำคัญ นั่นก็คือการเขียนตามคำบอกทุกชั่วโมง นี่คือขั้นตอนสำคัญสำคัญอย่างไรคะ เพราะว่าการที่เด็ก เขียนตามคำบอกจะถือเป็นการวัดผล วัดผลว่าในแต่ละชั่วโมงที่มันจบไป1ชั่วโมงที่คุณครูสอนมานั้นเนี่ย เด็กๆสามารถเขียนตามคำบอกตามที่ครูบอกได้อย่างถูกต้องแม่นยำหรือไม่ แต่ถ้าเด็กคนใดนั้นยังเขียนตามคำบอกผิดอยู่ได้ไม่ถึงครึ่งของที่ครูให้เขียน นั่นหมายถึง ในชั่วโมงถัดไปคุณครูก็จะต้อง เตรียมการเพื่อแก้ไขปรับปรุงเด็กคนนั้นว่าเด็กเขายังขาดตกบกพร่องในเนื้อหาทักษะใด คุณครูก็จะรู้และหาทางแก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงที ให้คุณครูเลือกคำจากที่เด็กคัดลายมือมาเขียนตามคำบอกประมาณ 15 คำไม่เกินนี้นะคะ และที่สำคัญก็คือ เก็บชาร์ตและนั่งแยกห่างกันอย่างน้อย 1 เมตร ทำไมต้องให้เด็กนั่งแยกคะ ป้องกันการลอกค่ะ เพราะถ้าเด็กลอกเมื่อใดก็ตาม คุณครูวัดผลได้ไม่แท้แน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ สิ่งสำคัญหัวใจสำคัญที่จะทำให้เด็กอ่านออกเขียนได้อย่างยั่งยืน นอกจากคุณครูจะแจกลูกสะกดคำผันเสียงได้อย่างแม่นยำแล้ว พาเด็กๆฝึกได้อย่างแม่นยำแล้ว อย่าลืมบันได 4 ขั้นนะคะ เพราะบันได 4 ขั้นคือหัวใจที่จะทำให้เด็กอ่านออกเขียนได้ แจกลูกให้ผูกจำ อ่านคำย้ำวิถี คัดลายมือซ้ำอีกที และเขียนคำบอกทุกชั่วโมงนะคะ
โครงการต่อไปก็จะเป็นโครงการเฉพาะกิจที่จะแก้ปัญหาเร่งด่วนตั้งแต่ชั้นป .2 ถึงชั้นสูงสุดของโรงเรียนคือชั้นป .6 เนื่องจากเด็กที่ขึ้นจากชั้นป .1 มาอยู่ในชั้นเรียนต่างๆในขณะนี้นะครับจำนวนมากยังอ่านไม่คล่องและยังอ่านไม่ออก จึงจำเป็นที่เราจะต้องจัดทำโครงการแก้ปัญหาเฉพาะกิจเร่งด่วนนี้ขึ้นมา หากเราพบว่าเด็กของเรามันมีปัญหาเยอะมากจริงๆด้วยการสำรวจสภาพปัญหา โดยการให้นักเรียนชั้นป .2 ขึ้นไปเนี่ยเขียนตามคำบอกจากคำทดสอบ 50 คำที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วนะครับโดยคำทดสอบนี้มีมาตรฐานพื้นทักษะระดับชั้นป .1 ซึ่งมีค่าของความยากง่ายเฉลี่ยองค์ประกอบของคำเนี่ยครอบคลุมในส่วนต่อไปนี้ มีพยัญชนะต้นอักษร3หมู่ สะกดตรงตามมาตราทั้ง 9 แม่ ผสมสระไม่น้อยกว่า 20 สระขึ้นไปรวมถึงคำควบกล้ำอักษรนำและผันเสียงวรรณยุกต์ชุดคำทดสอบทั้ง 50 คำเนี่ยมีให้เลือกในหนังสือเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ง่ายนิดเดียวของท่านอาจารย์ศิวการซึ่งได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้ว ท่านผู้ปกครองหรือท่านผู้ชมก็สามารถนำมาทดสอบลูกของท่านซ้ำอีกสักครั้งสองครั้งก็ได้ ในการทดสอบที่โรงเรียนเนี่ยถ้าครูทดสอบแล้วพบว่า เด็กคนใดได้คะแนนไม่ถึง 25 คะแนนคือเขียนถูกไม่ถึง 25 คำเนี่ยก็ให้คัดแยกเด็กเป็นกลุ่มๆเข้าสู่โครงการในการแก้ปัญหาได้เลย ในการจำแนกออกเป็นกลุ่มกลุ่มละไม่เกิน 20 คนเนี่ย ให้พิจารณาเด็กที่เรียนช้าก็ต้องให้อยู่กับเด็กที่เรียนช้า เด็กที่เรียนเร็ว สมองเร็วก็อยู่ร่วมกันกับเด็กที่เรียนเร็ว รวมทั้งดูวัยให้ใกล้เคียงกันด้วย ดูคะแนนความสามารถที่ใกล้เคียงกัน คือเอาเด็กที่มีความสามารถที่ไล่เลี่ยกันเนี่ยมารวมกลุ่มกัน การพัฒนามันก็จะสามารถทำได้ไปพร้อมๆกันได้ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จัดให้มีครูอาสาเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดการเรียนการสอนเพื่อแก้ปัญหาเป็นการเฉพาะ ครูอาสาคนหนึ่งเนี่ยก็จะรับผิดชอบเด็กไม่เกิน 5 กลุ่ม หรือไม่เกิน 100 คนสำหรับโรงเรียนขนาดใหญ่ แต่ถ้าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กก็คงจะรับผิดชอบทั้งหมดทั้งโรงเรียน ครูอาสาเนี่ยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนกลุ่มละ 1 ชั่วโมงต่อวัน เช่นถ้ามีเด็ก 5 กลุ่มก็จะจัดสอนวันละ 5 รอบ รอบละ 1 กลุ่มต่อ 1 ชั่วโมง ดังนั้นครูอาสาที่รับผิดชอบการสอนวันละ 4-5 กลุ่มเนี่ยก็ควรจะต้องว่างจากกิจกรรมการสอนอื่นๆอย่างสิ้นเชิงเลย เพื่อจะได้ทุ่มเทเวลาในการจัดกิจกรรมการสอนแก้ปัญหาได้อย่างแท้จริงครูอาสาเนี่ยต้องใช้กระบวนการบันได 4 ขั้นของท่านอาจารย์ศิวการอย่างเคร่งครัดก็คือขั้นที่ 1 แจกลูกให้ผูกจำขั้นที่ 2 อ่านคำย้ำวิถี ขั้นที่ 3 คัดลายมือซ้ำอีกที ขั้นที่ 4 เขียนคำบอกทุกชั่วโมง ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในกระบวนการในการแก้ปัญหาเด็กที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ครูอาสาจะต้องดำเนินการสอนและแก้ปัญหาให้ครบถ้วนเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 4 เดือน หรืออาจมากกว่านั้นก็ได้ถ้าหากว่าเด็กยังไม่สามารถพัฒนาได้ แต่เราจะมาดู ผลสัมฤทธิ์ในภาพรวมว่าเด็กมีการพัฒนาขึ้นไปหรือเปล่า เมื่อสอนครบตามเนื้อหาในแบบฝึกดังกล่าวแล้วเนี่ยก็ให้ครูอาสาเนี่ยนำคำทดสอบ 50 คำที่เราใช้ครั้งแรกก่อนเข้าโครงการเนี่ยให้เด็กเขียนตามคำบอกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเปรียบเทียบผลของพัฒนาการของเด็กว่าเด็กมีการพัฒนาไปแบบไหนบ้าง หลังจากนั้นก็ให้ครูอาสาเนี่ยรายงานผลต่อผู้อำนวยการโรงเรียนเพื่อรับทราบว่ากระบวนการในการพัฒนาเด็กซึ่งอ่านไม่คล่องอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เนี่ย มีเด็กจำนวนกี่คนที่สามารถที่จะพัฒนาไปสู่จุด ซึ่งสามารถกลับไปเรียนที่ในห้องโดยที่จะไม่ต้องมาเรียนเพิ่มเติมกับครูอาสาอีกแล้ว กระบวนการต่างๆเหล่านี้เป็นกระบวนการเพียงย่อๆ ที่ผมนำเสนอให้กับท่านผู้ชมและผู้ปกครองได้รับทราบท่านได้นำแนวความคิดนี้เนี่ยมาใช้ในการแก้ปัญหานักเรียนซึ่ง อ่านไม่ได้อ่านไม่คล่องหรืออ่านไม่ออกเลยเนี่ยได้ประสบผลสำเร็จ และก็เป็นที่ประจักษ์ในโรงเรียนอนุบาลสงขลาซึ่งสามารถที่จะแก้ปัญหานักเรียนซึ่งอ่านไม่คล่องอ่านไม่ออกได้เป็นจำนวนมาก ดังนั้นในโรงเรียนอนุบาลสงขลาในขณะนี้นักเรียนที่อ่านไม่ออกอ่านไม่คล่องเนี่ยลดจำนวนลงไปเรื่อยๆนักเรียนซึ่งเรียนอยู่ในชั้นที่สูงขึ้นไปเช่นป .4 ป .5 ป .6 เนี่ยเป็นนโยบายของผมว่าทุกคนจะต้องอ่านออกเขียนได้เรามีการทดสอบและประเมินผลทุกๆการเปิดภาคเรียนว่านักเรียนยังคงสภาพการอ่านออกเขียนได้นี้อยู่หรือเปล่า ถ้านักเรียนลืมไปหรือยังอ่านไม่ได้อีกเนี่ยก็ต้องกลับมาเข้ากระบวนการในการพัฒนาต่อไป มันเป็นกระบวนการในการทำซ้ำๆตามกระบวนการ 4 ขั้นของท่านศิวการ คือเอาสิ่งที่เราสอนเนี่ยมาทำซ้ำๆๆๆจนกระทั่งว่ามันเกิดทักษะและเกิดความจำขึ้นมา สิ่งที่ผมนำเอามาสรุปให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ปกครองได้รับฟัง ทั้ง 3 ตอนเนี่ยก็คงจะได้เห็นว่าวิธีการในการแก้ปัญหาต่างๆถ้าเราให้ความสำคัญ กับเด็กๆของเราแล้วเนี่ยโอกาสที่เด็กจะพัฒนาเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ เราเพียงแต่เอาหลักการและทฤษฎีซึ่งนักวิชาการและผู้ที่ประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหาเนี่ยเอามาใช้ อย่างเช่นของท่านศิวการปทุมสูตรซึ่งท่านสามารถที่จะไปซื้อหนังสือมาประกอบในการพัฒนาลูกของท่านได้เพิ่มเติม คือหนังสือเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ง่ายนิดเดียวของท่านศิวการปทุมสูตร แล้วในหนังสือเล่มนั้นก็จะมีเนื้อหาแบบฝึกต่างๆที่ท่านสามารถที่จะนำมาฝึกได้ด้วยตนเองที่บ้าน ส่วนที่โรงเรียนคุณครูก็ใช้กระบวนการนี้ในการเขียนชาร์ตในการใช้แบบฝึกต่างๆแล้วนำไปสู่การทดสอบ คำ50 คำ ซึ่งเป็นตัวกำหนดว่าถ้านักเรียนผ่าน 25 คำแล้วเนี่ยนักเรียนก็น่าที่จะอ่านออกและเขียนได้ต่อไปในอนาคตอีกตรงนี้แล้วก็อยากจะให้กำลังใจกับท่านผู้ชม และท่านผู้ปกครองซึ่งยังมีลูกที่ยังอ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่อง อย่าไปดุด่าว่ากล่าวเขานะครับเรายังสรุปไม่ได้ ในวัยนี้เป็นวัยที่กำลังเริ่มต้น วันนี้เขายังอ่านไม่คล่องยังอ่านไม่ได้ยังอ่านไม่ออกหรือเขียนไม่ได้ แต่วันข้างหน้า เขาอาจจะเป็นอัจฉริยะก็ได้ อย่าใจร้อนครับ ช่วยกันพัฒนาช่วยกันประคับประคอง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือผู้ปกครองและโรงเรียนจะต้องสัมพันธ์กัน ต้องจับมือกันในการที่จะพัฒนาเด็ก เด็กๆเหล่านี้ให้เขาได้อ่านออกเขียนได้และมีทักษะมีความพร้อมในการที่จะเรียนในชั้นสูงๆต่อไป พบกันใหม่ใน Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ